เดี๋ยวดูนะครับว่าเพิ่มสกิลไปแล้วเนี่ยเราได้สกิลที่ต้องการมาจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับว่าเนมา Big Time ของผมเนี่ยได้ Pinpoint Crossing ตามที่ต้องการเป๊ะๆเลยนะ คืออยากได้สกิลอะไรนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะโอนย้ายสกิลให้กับนักเตะที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆ วิธีที่จะทำเลยคือเราจะต้องไปหานักเตะมา 1 คนก่อนนะเพื่อที่จะเอาคนนั้นนะที่มีสกิลที่เราต้องการนะครับแล้วก็มาทำการโอนย้ายให้กับคนที่เราต้องการจะเพิ่มสกิลให้กับเขานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสอนหานักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะ สำหรับวิธีการหานักเตะเพื่อที่เราจะเอามาโอนย้ายสกิลนะครับให้เราไปที่ contract เนาะนะครับอันนี้จะเป็นการเอานักเตะที่ง่ายที่สุดแล้วก็ใช้ GP ถูกที่สุดนะครับ ให้เรามาตรงที่ Standard Player ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนาะให้เราหานักเตะนะครับที่ใช้ GP ก็คือ0นะครับก็คือไม่ต้องเสียค่าตัวเนาะมันจะทำให้เราโอนย้ายได้ราคาถูกที่สุดนะครับอ่ะผมจะมากดตรงนี้นะเพื่อหานักเตะนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ ฟิลเตอร์นี่นะครับ หลังจากนั้นเนาะให้เราเลือกนักเตะสัญชาตินะครับ เป็นสัญชาติยุโรปนะครับ แล้วก็เลือกประเทศคือโรมาเนียนะครับ จริงๆแล้วมันก็ยังมีคนอื่นอีกเนาะแต่ว่า ถ้าที่ผมเจอนะตอนนี้คนนี้เนาะโรมาเนียนะครับ ราคาเนาะเราอยากจะได้ราคาถูกที่สุดเลยก็คือ0นะครับ ก็ติ๊กไปที่ตรงนี้เนาะ0ถึง5,000นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเจอหรือยังเนาะนักเตะที่0 GP นะครับโอเคโหตอนนี้มันยังเยอะอยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมา เลือกนะครับอีกอันหนึ่งเนาะให้มันแคบลงไปนะก็คือตำแหน่งเนาะตำแหน่งเป็น DMF นะครับกลางรับนะครับ โอเค กดดันลงไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือ 2 คนแล้วนะครับก็คือคนหนึ่ง4,700เนาะอีกคนหนึ่ง0 GP นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราจะเอามาเป็นตัวตายตัวแทนให้กับนักเตะของเราเนาะเอามาโอนย้ายสกิลเนี่ยก็เปิดคนนี้ไปเลยเนาะเปิดได้ไม่จำกัดนะครับด้วยเงินคือ0 GP เนาะแล้วนักเตะที่เป็น0 GP แบบเนี้ยถ้าเกิดเราโอนย้ายสกิลนะครับจะใช้เงินถูกที่สุดเลย เราอยากจะได้กี่คนนะเปิดไปเลยเปิดเป็น100คนก็ได้นะครับ มาผมจะเปิดต่อเนื่องไปเลยเนาะ ฟึบฟึบนะครับอ่ะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้ว เราก็จะไปเพิ่มสกิลให้เขานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มให้เพื่อนได้ดูกันด้วยเนาะ อ่ะนี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเปิดมาแล้ว อันนี้ผมเปิดมา 5 คนนะครับ เราจะเพิ่มสกิลให้เขาเนาะก็กดไปที่นักเตะที่เราต้องการนะครับ เราไม่ต้องเอาไปเล่น ไม่ต้องเอาไปอัพเวลหรือไม่ต้องไปทำอะไรนะ ถ้าเกิดเราเอาไปเล่นเอาไปอัพเวลเนี่ย เงินนะครับค่าธรรมเนียมมันจะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นตัวฟรีๆอย่างนี้ไปเลยเนาะห้ามทำอะไรกับเขาเด็ดขาดนะครับ กดไปที่ skill training นะครับ ตอนเพิ่มสกิลเนี่ยสกิลที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นสกิลแบบ random นะครับ เราไม่สามารถเลือกได้เนาะคนหนึ่งตอน1สกิลนะครับ ผมแนะนำเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอันนี้เนี่ยได้ first time shot มานะครับ จริงแล้วเราเพิ่มไปอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำเนาะเพราะว่าบางทีมันอาจจะได้ first time shot ซ้ำแบบนี้มันก็เหมือนกับเสียนะครับที่เพิ่มสกิลไปแบบฟรีๆนะ first time shot โอเคนะ ยิงจังหวะแรกนะครับ เพิ่มให้กับกองหน้าได้เนาะมาคนถัดมานะครับผมก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ดูว่าเราจะได้สกิลอะไรเอามาใช้เนาะ ชึบ โอ้โห Weighted Pass นะครับการจ่ายบอลแบบมีน้ำหนักเนาะตัวนี้ก็เหมาะกับนักเตะแทบทุกคนแหละนะครับมันก็ควรใช้เนาะ Playmaker ก็ดีนะครับโอเคคนที่3นะครับดูว่าผมจะเพิ่มทั้งหมด5 skill เนาะดูว่าจะได้อะไรมาบ้างเนาะจะออกซ้ำหรือเปล่า นะครับโอ้ Low Lofted Pass เฮ้ยได้ skill จ่ายบอลเยอะนะเนี่ยนะครับดีเลยนะไปอัพให้กับพวก Playmaker ได้ดีนะครับ มา ฟึบฟึบคนที่4นะครับโอ้โหได้ Sole Control โอ้โห skill นี้ก็เป็น skill โปรดเลยนะเป็น skill ที่ชอบมากนะครับ Sole Control นะฮะเป็น skill หมุนบอลเฟี้ยวๆเท่ๆนะครับมาคนสุดท้ายนะครับดูว่าจะได้ skill อะไรเนาะโอ้แต่ว่าที่เปิดมายังไม่ซ้ำเลยนะดีจัดเลยนะฮะ ได้อุ้ย Pinpoint Crossing นะครับโอ้โห ผมอยากได้มากเลย skill นี้นะครับเนี่ยนะสำหรับเพื่อนๆไปเปิด skill มาอย่างนี้ก็ใช้วิธีการโอนย้าย skill แบบเมื่อต้นคลิปนะครับโอนย้ายตามที่ผมบอกได้เลยเนาะ Pinpoint Crossing อะไรต่างๆนะที่เราอยากจะได้เห็นป่ะผมเปิดมาก็ยังไม่ซ้ำเลยนะครับ เอาไปโอนย้ายให้กับนักเตะได้ทุกคนเนาะยกเว้นพวก เนี่ยนะครับพวกPlayer of the Week เนาะอันนี้โอนย้ายไม่ได้นะครับแต่ตัวอื่นน่ะ Epic ตำนาน Future ทุกคนโอนย้ายได้หมดนะครับใช้ Legacy Transfer ได้หมดเนาะมาที่หน้าตัวเกมของเรานะครับเราก็จะมาเลือกเนาะวิธีการโอนย้าย skill เนี่ยมาเลือกนักเตะที่เราต้องการเลยนะครับต้องการเพิ่ม skill ให้กับเขานะอันเนี้ยผมจะใช้เป็นโรนัลดินโญ่ Big Time นะครับตัวนี้เลยเนาะโอเคนะวิธีการกดเนาะเพื่อนๆต้องระวังนะเพราะว่าถ้าเกิดกดผิดกดถูกเนี่ยนักเตะหายได้นะครับหายได้นะหลายคนที่ทำไม่เป็นนะครับนักเตะหายเยอะแยะนะครับโอเควิธีการกดนะครับให้ทำตามผมเป๊ะๆเลยนะอย่าทำนอกเหนือนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหายจริงๆนะครับให้กดไปที่ Legacy Transfer นะอันที่เป็นเหมือนรูปคนอันนี้เนาะฟึบนะครับกดไปที่ Legacy Transfer นะครับเขาก็จะขึ้นนักเตะมานะที่มี skill เนาะพวกนี้ก็จะเป็นพวกนักเตะที่มี skill ต่างๆที่เราเคยเพิ่มให้ไปทั้งหมดแล้วนะครับอ่ะนักเตะเหล่านี้เนี่ยเราสามารถโอนย้าย skill ให้ได้นะครับก่อนแรก อย่างแรกเลยเนาะนะครับนักเตะทุกคนอ่ะอันที่ผมแนะนำมาเนี่ยจะใช้เงินน้อยที่สุดเลยคือ 25,000 G เอ้ย 250,000 GP นะครับโอเคผมจะลองจิ้มคนแรกเนาะแล้วเราก็เลื่อนหานะว่ามี skill ที่ต้องการไหมอ่ะคนนี้มี Pinpoint Crossing นะครับยังไม่ใช่นะผมไม่ได้อยากจะเพิ่ม Pinpoint Crossing ให้กับโรนัลโญ่นะครับยังไม่อยากจะเพิ่มเนาะ เดี๋ยวลองคนนี้ดูนะครับไม่แน่ใจว่าจะใช่ไหมเนาะฟึบผมเลื่อนหา skill ที่ต้องการก่อนเนาะเจอแล้วครับอันนี้เป็น skill ที่ผมเคยเพิ่มให้กับนักเตะคนนี้เนาะก็คือ Through Passing นะครับ skill แทงทะลุช่องนะครับสำหรับโรนัลโญ่ที่เอาไปยืน AMF ผมมองว่า skill แทงทะลุช่องค่อนข้างจำเป็นนะผมก็จะเพิ่มให้กับโรนัลดินโญ่ไปเลยเนาะกด confirm ไปนะครับ ฟึบนะครับThrough Passing นะครับตามนี้เลยเนาะนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มานะครับเห็นไหมนะครับไอ้นักเตะคนเล็กๆเนี่ยจะชี้ไปที่นักเตะตัวใหญ่ที่เราต้องการจะเพิ่มนะบวกเข้าไปเนาะก็กด transfer ไปได้เลยนะด้วยค่าธรรมเนียม 250,000 เนาะก็ใช้เยอะอยู่นะครับแต่ก็ได้ skill ที่เราต้องการเป๊ะๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ detail เนาะโรนัลโญ่ยังไม่มี skill นี้นะครับต้องระวังด้วยเนาะจะเพิ่ม skill ไหนต้องดูนะว่านักเตะคนนั้นไม่มี skill นี้นะครับ เห็นไหมเราได้ True Passing ที่ต้องการมาแล้วนะครับ เรียบร้อยเนาะผมจะเพิ่มอีกสักหนึ่ง skill ให้กับนักเตะละกันนะครับเนมานะฮะเนมาตัวนี้เนี่ยเล่นปีกเนาะนะครับแต่ยังไม่มี skill Pinpoint Crossing นะผมจะเพิ่ม Pinpoint Crossing ให้กับเนมานะครับโอเคกด Legacy Transfer เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เหมือนเดิมนะนะครับไปที่คนที่มี Pinpoint Crossing นะครับอ้อคนนี้มี Pinpoint Crossing นะผมกด Confirm ไปนะครับเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ชัดเจนนะฟึบฟึบ250,000เหมือนกันนะครับ โชะนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าเพิ่ม skill ไปแล้วเนี่ย เราได้ skill ที่ต้องการมาจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับว่าเนมา big time ของผมเนี่ยได้ Pinpoint Crossing ตามที่ต้องการเป๊ะๆเลยนะ คืออยากได้ skill อะไรนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครนะที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์มีสาระนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ใจผมหน่อยนะครับ ส่วนคลิปหน้า ผมจะเอาอะไรดีๆมาฝากอีกก็รอดูกันด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ได้ skill ที่ต้องการทุกคนเลยว่า